พอพูดถึงการลงทุนในญี่ปุ่นเนี่ยภาพแรกที่เข้ามาในหัวก็คงจะเป็นพวกบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งล่ะ ที่มองต่างมุมออกไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันที่กองทุน SCJ Japan ครับกับปรัชญาการลงทุนที่ต้องบอกว่าไม่เหมือนใครจริงๆ เพราะเขาไม่ได้มองหาสิ่งใหม่ แต่กลับมองหาการกลับมาครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องที่เราจะคุยกันเนี่ยไม่ใช่การแนะนำให้ลงทุนอะไรนะครับ แต่เป็นโอกาสให้เราได้มาสำรวจกลยุทธ์ที่มันน่าสนใจมากๆ เพื่อจะได้เข้าใจวิธีมองหาโอกาสในตลาดหุ้นญี่ปุ่นที่ โอ้โห เต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวจริง ๆ ครับ ครับ หัวใจของเรื่องราวในวันนี้ก็คือกองทุนเปิดไทยพาณิชย์หุ้นญี่ปุ่น Active หรือว่า SCBJAPAN เนี่ยแหละครับ กองทุนนี้เขามีวิธีที่ชัดเจนมากเลยนะ ในการมองหาบริษัทที่จะเติบโตสูงในญี่ปุ่น แต่มันไม่ใช่บริษัทแบบที่เราคุ้นเคยกันเท่าไหร่ครับ แล้วกลยุทธ์ที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไง คือเคล็ดลับทั้งหมดของเขาเนี่ยอยู่ที่แนวคิดหลักเพียงหนึ่งเดียวเลยครับ ที่เรียกว่า regrowth หรือถ้าจะให้เรียกง่ายๆ ก็คือช่วงการเติบโตระลอกใหม่นั่นเอง ก่อนจะไปเข้าใจแนวทางของกองทุนนี้เนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจภาพใหญ่กันก่อนนะครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยบริษัทก็เหมือนกับคนเรานี่แหละครับ มันมีวงจรชีวิตของมันที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะ ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้น เติบโตเต็มที่แล้วก็เข้าสู่ช่วงถดถอย จุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ คือนักลงทุนสาย growth ส่วนใหญ่นะครับ มักจะตื่นเต้นกับช่วงเริ่มต้น หรือที่เรียกว่าสตาร์ทอัพซึ่งมันก็เปรียบเหมือนกันขึ้นจรวดที่พุ่งทะยานเลยครับ แต่แน่นอนว่ามันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงมาก แล้วก็คาดเดาได้ยากสุดๆ แต่แทนที่จะไปเดิมพันกับจรวดลำนั้น กองทุน SCB Japan กลับเลือกที่จะมองไปที่ส่วนอื่นของกราฟทั้งหมดเลยครับ พวกเขาสนใจในจุดที่เรียกว่า regrowth stage หรือว่าคือช่วงเวลาที่ยักษ์ใหญ่กำลังจะกลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่ง ลองนึกภาพตามนะครับ แทนที่จะเลือกลงทุนในจรวดที่แบบไม่รู้จะระเบิดเมื่อไหร่ กองทุนนี้เขาเลือกที่จะขึ้นเรือเดินสมุทรที่มั่นคงอยู่แล้ว แต่เป็นเรือที่กำลังจะติดตั้งเครื่องยนต์ใหม่ เพื่อออกเดินทางสู่เส้นทางแห่งการเติบโตอีกครั้ง มันคือคนละเกมกันเลยครับ เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของกลยุทธ์นี้ก็คือ การเดิมพันกับการ comeback ของผู้เล่นที่เก๋าเกมอยู่แล้ว ไม่ใช่การไปเสี่ยงกับผู้เล่นหน้าใหม่ที่ยังไม่เคยพิสูจน์ตัวเองในสนามจริงเลยครับ เอาละแล้วจากแนวคิดที่น่าสนใจขนาดนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนมันให้กลายเป็นการเลือกหุ้นจริง ๆ เข้าพอร์ตได้ยังไง เรามาดูกระบวนการคัดเลือกของเขากันครับ จาก 2,000 ให้เหลือแค่ 40 เขาใช้กระบวนการที่เรียกว่า bottom up ครับ ซึ่งก็หมายถึงการลงไปวิเคราะห์บริษัทแต่ละแห่งแบบละเอียดมาก ๆ เลยนะ แทนที่จะมองแค่ภาพรวมเศรษฐกิจอย่างเดียว คือจากหุ้นกว่า 2,000 ตัวเนี่ย จะถูกคัดกรองจนเหลือแค่กลุ่มหุ้นที่ผู้จัดการกองทุนเขามั่นใจแบบสุด ๆ จริง ๆ ภาพกรวยอันเนี้ยแสดงให้เห็นการเดินทางที่เข้มข้นของเขาเลยครับ จากจักรวาลหุ้นที่กว้างใหญ่มากๆนะครับ ผ่านการวิเคราะห์ ถกเถียงกันในทีม จนสุดท้ายเหลือเพียงหุ้นแค่ 25-40 ตัวเท่านั้น ที่ผ่านเกณฑ์แล้วก็ได้รับการติดตามอย่างใกล้ชิด แล้วผลลัพธ์ของกระบวนการที่เข้มข้นขนาดนี้คืออะไร ต้องบอกเลยว่ามันทำให้กองทุน SCBJAPAN มีจุดเด่นที่น่าสนใจหลายอย่างเลยล่ะครับ อย่างแรกเลยก็คือณสิ้นปี 2566 นะครับ กองทุนหลักของเขาเนี่ยได้รับเรตติ้งโดยรวมถึง 4 ดาวจาก Morningstar เลยนะครับ ซึ่งก็เป็นเครื่องยืนยันถึงผลการดำเนินงานที่แข็งแกร่งมากๆ เมื่อเทียบกับกองทุนอื่นในกลุ่มเดียวกัน นอกจากนี้นะครับกลยุทธ์ Regrowth เนี่ยยังให้ความสำคัญกับการเติบโตที่ยั่งยืนด้วย ซึ่งมันก็เชื่อมโยงโดยตรงกับหลักการ ESG เลยครับ เพราะว่าบริษัทที่จะกลับมาเติบโตอย่างแข็งแกร่งในยุคนี้ได้เนี่ย มันก็ต้องใส่ใจทั้งสิ่งแวดล้อม สังคม แล้วก็ต้องมีธรรมาภิบาลที่ดีด้วย แล้วการที่พอร์ตเขามีหุ้นอยู่แค่ประมาณ 25-40 ตัวเนี่ย มันมีความหมายซ่อนอยู่นะครับ คือทุกการลงทุนเนี่ยมันมีความหมายมากๆ ผู้จัดการกองทุนเขารู้จักบริษัทพวกนี้อย่างลึกซึ้ง และเชื่อมั่นในศักยภาพการเติบโตของแต่ละตัวแบบจริง ๆ จังๆ เลย และแน่นอนครับว่าเบื้องหลังกลยุทธ์ทั้งหมดนี้ก็คือทีมผู้จัดการกองทุนชาวญี่ปุ่นที่มากประสบการณ์ แล้วก็เข้าใจตลาดในประเทศอย่างแท้จริง โดยมีเป้าหมายเดียวกันเลยคือ การสร้างการเติบโตของเงินลงทุนในระยะยาวครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้เจาะลึกทั้งปรัชญาและกระบวนการทั้งหมดมาแล้วเนี่ย ข้อสรุปที่สำคัญที่สุดที่เราควรถอดบทเรียนจากกลยุทธ์นี้คืออะไรกันแน่ ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยสรุปได้เป็นปรัชญาที่ชัดเจน และมีวินัยมากๆเลยครับ นั่นก็คือการมองหาบริษัทที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว ซึ่งกำลังพลิกโฉมตัวเองเพื่อก้าวเข้าสู่คลื่นการเติบโตลูกใหม่นั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้เราครับว่า ในโลกที่ทุกคนกำลังวิ่งไล่ตามสิ่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่ การเดิมพันกับการกลับมาที่ยิ่งใหญ่ อาจจะเป็นทางเลือกที่ฉลาดกว่าหรือเปล่า